แต่งตัวลดอายุป้าวัย สี่สิบห้า กันดีกว่าจ้า มาแบบว่าป้าป้าสมๆแบบนี้เลยนะ ชุดอยู่บ้านแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะแต่งตัวลุคไหนบ้างในวันนี้ คลิปนี้นะคะจะจับเสื้อหนึ่งตัวมาใส่ให้ได้แบบสามลุคนะ ก็จะเป็นสามลุคที่เห็นนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ลุคแรก อันนี้เป็นลุคที่สองนะ ออกแนวหวานๆ แล้วก็มาลุคที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคแบบลำลองใส่ได้เรื่อยๆเลยเนาะ
ทั้ง สาม ลุคก็จับ mix and match ด้วยเสื้อตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะได้หลายลุคในแบบที่ต่างกันเนาะ เสื้อที่เอามาใส่ให้ดูวันนี้นะคะ จะเป็นเสื้อแขนตุ๊กตาของร้านมินนี่นะคะ ตัวแขนตุ๊กตาเนี่ยเราจะเอามาใส่ขึ้นหรือว่าจะเอาลงมาปาดไหล่ก็ได้นะคะ ใส่ได้สองแบบเลย ก็เป็นเสื้อที่แบบว่าช่วยพรางแขนที่แบบอวบๆของปุ่นได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นแขนตุ๊กตาใส่แล้วแบบว่าตัวสม็อกเขาไม่อึดอัดเลยนะ ก็คือยืดได้ดีนะคะ เนื้อผ้ามีลายปักในตัวนะคะ น่ารักดีนะ แล้วก็ใส่กับกระโปรงของร้านเดียวกันเลยค่ะ เป็นกระโปรงชั้นๆแบบนี้น่ารักดีออกแนวหวานๆ มาลุคที่สองกันบ้างนะคะ มาจับใส่กับกางเกงขาม้าบ้างนะ เป็นกางเกงขาม้าเอวสูงจากแบรนด์ Promthong นะคะ ก็มาจับใส่คู่กันได้ดีเลยนะ ออกแนวแบบล่ำลองไปไหนก็ได้นะคะ สะดวกสบายดี และลุคที่สามเป็นลุคที่ปุ่นชอบที่สุดเลย จับมาใส่กับเอี้ยมของ Promthong เหมือนเดิมค่ะ ลุคนี้น่ารักมากเลยนะคะ ป้าวัย สี่สิบห้า แบบปุ่นใส่แล้วก็ยังรอดนะ คือปุ่นว่ามันก็ไม่ได้แบบว่ากระชากวัยเกินไปเนอะ พอใส่กับแขนตุ๊กตาแบบนี้มันเข้ากันกับตัวเอี้ยมได้ดีเลยนะคะ ทำให้การใส่เอี้ยมเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อแล้วก็ดูมีอะไรนะคะ จะแบบว่าใส่ตัวตะขอไว้สองข้างแบบนี้ หรือว่าจะใส่ข้างเดียวแบบตอนต้นคลิปนี้ก็ได้นะคะ น่ารักทั้งสองแบบเลย จับใส่คู่กับรองเท้าผ้าใบแบบนี้ก็คือเข้ากันมากๆนะ แล้วก็หาหมวกสักใบกระเป๋าสักใบมาใส่คู่กันนะคะ อย่างวันนี้ก็คือ complete look ด้วยสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ มันก็ดูแบบว่าตัดกับเสื้อข้างในสีขาวดีนะคะ ก็เป็นลุคที่ชอบมากๆ หรือจะตัดกับหมวกสีขาวแบบนี้ก็โอเคค่ะ ยังมีอีกหลายลุคเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ